สวัสดีครับพี่น้อง คุณยายกำลังหยิบหมอน
หมอนให้ลูกชายออกเงิน
โอ้โหเดี๋ยวลูกไผ่ขึ้นสิบวชลูกไส้ ยังไม่หยิบหมอนหยิบเสีย
เป็นแนวอะไรบ่ เฮ็ดแรงสั่นหลาซ้ำพอเฮ็ดได้จักหน่อยมันสิเฮ็ดบ่ได้
เป็นหยังสายตาบ่ดีบ่
สายตาเริ่มบ่ดีแล้วยามยัดบ่ยากดอกยามหยิบนี่แหละ
บ้านหนองบัวสิออกไปหน้าครับคุณยายยัดหมอนอยู่บ้านครับออกไปหน้าหาพญศักดิ์พญศักดิ์ออกไปหน้าแล้ว
แทบสิบ่เห็นหุ่งแล้ว จ้า
พญศักดิ์ออกไปหน้าแล้วสิออกไปเบิ่งพญศักดิ์ครับ
ยัดหมอนพี่น้อง
สิพาไปเอาผักสาบ
ผักสาบ
ต้นที่เอาบ่ได้ครับพญศักดิ์สิลงมือเองครับมื้อนี้
ผัก
ไปครับพี่น้องคุณยายยัดหมอนอยู่บ้านครับบ่ได้ออกไปนำครับมื้อนี้
ไปเอาก็พอ พญาศักดิ์เอาให้ เราสิเอาได้อยู่ดอกเราเก่งเราเคยปีนกกไม้กกไหลพญาศักดิ์
พี่น้องหอดหน้าแล้วครับ หมู่บ้านฝนก็ตกครับ ตกแม่งบ่แห้งดอก มามื้อนี้แห้งหลายครับ หอยต้นเตี้ยนเนาะ ฮะ เสียจังไงวะเนี่ย มันอ่อนได้ปลายมันน่ะ ตัดเอาซ้ำไหน พอสิขึ้นเอาพะนะครับ หน่วยหลายก็มือนั้นอีก ย่างหลายครับพี่น้อง มั่นใจอยู่ว่าอีขึ้นได้ ฮะ ตัวข้าวสูงกว่านี้ แล้วผู้เคยขึ้น อย่าว่าสั่นว่าสีแล้วพี่น้องว่าบอกขึ้นว่าไรครับนักพุ่งครับ พ่อเพิ่นเก่งทางนี้ครับขึ้นมาค้ำขึ้นมาข้าว ขึ้นมาข้าวในบ้านก็คนมาเอิ้นไปขึ้นให้ ดูอยู่ครับ น้องๆหนูๆอย่าลอกเลียนแบบครับอันตรายครับ
มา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 ที่บดไป ต้นก็ต้นน้ำ ต้นก็ต้นน้ำสนอก เราฟังยากเด้ น้ำแหลมปันนี้ยังรถ
เบิ่งหน่วยครับพี่น้องหลายครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับ เบิ่งพญศักดิ์บัดนี้
โอ้ หน่วยแก่ก็สิหลายนะแต่เหิงวุ้นเนี่ย หน่วยแก่ก็หลายวะ ตอยลงบีบหยิกเบิ่งหน่อยได้หยิกบ่เขาบ่เอา หน่วยแก่ก็กินบ่ได้แล้ว เกียร์เราก็มี มึงเด้อบ่เห็นเลยกันตกลง หยิกเบิ่งหน่อยได้หยิกเขาก็ แสดงว่าพันแจ โอ้ยดกคักดกแน่ ตะกี้คนก็บ่เห็นเนาะ ตะกี้คนก็บ่เห็นแต่มันร้อนเถอะเนาะ บ่ตะกี้มันก็สิแก่แล้วมันมาเห็นตอนนี้ก็เลย แก่แล้ว หยิกเบิ่งหน่อยเลย <coughs> หน่วยใดมันหยิกเขาก็แสดงว่ามันอ่อนอยู่เอามือเอาเล็บจิกเบิ่ง
เก็บครับพี่น้องบัดนี้ ครับ มาผักสาบ หรือว่าผักอีนูนครับ เพราะว่าเอาเล็บจิกเบิ่งอะไรจิกเขาแสดงว่าวันกินได้ครับ ถ้าหน่วยแจมันสิจิกบ่เข้า บ่ได้มาเอาแตะโดนครับแก ว่าสันว่าสีเด้อพี่น้องแม่นบ่ถ่ายคลิปกะ หากินแบบนี้พ่อก็ได้ขึ้นนึกเอาลงส่ง ลูกชายขึ้นบ่ได้ครับ นักพุ่ง หาดึงสูงแห่งหลายแต่ว่าแก่ครับส่วนหนึ่ง แก่หลายแล้ว ตัวนี้ไม่มีไฟขึ้นได้ครับ อันนี้แก่บ่นี่ สิแก่เลย บ่แก่ปานใด กิ๊กเขาใช่ไหมครับ บ่แก่ดอก กินได้เบิดละ เออนี่ส่งแก่นี่ กิ๊กยากๆ
พ่อไปออบ ฮะ พ่อไป มันเอาบ่ได้อีกไม่สาวบ่ถึง กินบ่หมดดอกว่า กินบ่หมดดอกก็เก็บเอาหมดหัน ได้หลายเติบไป ฮะ ได้หลายเติบไป โอ้ช่วยเก็บผมมันได้หลายกว่านั้น พ่อเราเต้ เที่ยวบัดรุ่นเที่ยวจากเอามาเอาอีกจังมาเอา บัดรุ่นขึ้นง่านั่นบัดเนี่ย
หอยต้นเกี่ยวกับเลย
ตกลงในป่าครับบอกเป็กบอกเป็กเที่ยวลงใช่ไหม โอ้นี่หลายครับพวก
เราบ้างที่บอกไปกินได้บ่
หยอดมันอ่อนมัน
ฮะ
หยอดอ่อนมันโอ้มันมันบ่ทันแก่นี่มันหยิกเขาอยู่นี่
มันเจ๊จะต้องลงเลยกับบ่
กินได้อยู่ ซุ่มตกลงในใบตองแล้วมันบ่เห็น เขา เขาบ่แก่ โอ้ได้หลายครับ มีต้น
ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง เต็มถุงผ้าพอดีครับ มีแต่ผักสาบ ว่านสิแก่กับบ่แก่ครับพอกินได้ครับจุ่มใหญ่ๆกิ๊กเขาอยู่ บ่แก่ครับ เต็มถุงผ้าพอดี อันนี้ยอดอ่อนครับ เราจะไปลวกแล้วมึงครับ ยอดอ่อน ใบอ่อนไปกินลองมันครับ บางคนว่ายอดมันก็แสบ เราจะลงไปทางตรงนี้ครับไปเบิ้งหาเบิ้งผักหวาน จักหน่อยครับพอไปหาเลาะใส่แหวแล้ว ขึ้นผักสาบให้แล้วก็ไปแล้วหาเลาะใส่หนูใส่บ่วงหนูแล้วครับ ตัวนี้นะออกก้อนหมูครับ ยอดเงาแล้วครับ เก็บเอาไปลวก กับปนกับแก้วก่อนพี่น้องให้มันแตกยอดใหม่ ยอดอวบใหญ่ดีแต่ ครับ กำลังแตกยอดสวยๆพี่น้อง ได้ผักสาบเราก็มาเก็บผักหวานต่อ ของปลาพี่น้อง อยู่กับปลานี่แหละมันจังแซ่บ พอได้เก็บกินอยู่ครับ ยอดสวยอยู่ครับพี่น้องแต่แห้งบ่มีหลาย โอ้หลายยอดอยู่ นี่ ครับ นี่ใบมันใหญ่ก่อน ค่อยมาเก็บ อ่ะพี่น้องมาเบิ่งผลงานครับ อันนี้แบ่งไปให้ลุงไปหน่อยนึงแล้ว
บ่น้อยละหลายเติบเลย
ไปแต่บ่
อืม โอ้
ครับคุณยายสิบ่ได้ไปขายใช่บ่
ของแซ่บอีสานตัวนี้ ของแซ่บอีสาน
แก่บ่คุณยายจังสิแก่บ่นี่
บ่บ่คันเฮาหยิกได้คือกินได้ อันมือเฮาหยิกลงคือกินได้
ถ้าแก่มันสิหยิกบ่เข้าติ
ถ้าแกนสิหยิกบ่เข้า
ส่ำใดพอดีแซ่บที่สุด
พอดีพอดีแซ่บที่สุดก็
ติน้อยๆติ
อันนี้ก็อ่อนอยู่เด้นี่มันน้อยนั่นซื่อๆ
ส่ำนี้
อืมมัน
อืม
แต่ว่าเฮาเทื่อน้อยๆแก่ก็มี
ติ นี่ละ
โอ้ ยอดมันก็กินได้เด้
น่าจะกินได้ติ
ยอดมันตะกี้ไปหาเก็บผักหวานเดี๋ยวหาแต่ต้นผักสาบตัว กับลาบกับป่น
ทำไมแตะกอนหลายบ่
แต่ก่อนบ่ค่อยมีหน่วยดอกมีแต่ยอด แต่วันก็มีมาซุปีนั่นล่ะคนเอาบ่ค่อยถึงเลยซื่อมันอยู่สูง
ซุมื้อนี้คือมี ซุมื้อนี้มีแต่หน่วยบ่มียอดบัดนี้
เรียวละเล็กละน้อยพี่น้อง
ผักหวาน
<laughs> ผักหวาน สองอันนี้ก็ไปลวกมันก็ป่นต้น
อืม
กับลาบ กับลาบปลา คือกันเป็นหยังลาบปลาลาบไก่ลาบหมู
อียากก็กินได้ติ
เอาไปขายผู้ตะผู้ซื้อเด้นี่บ่คู่กันเด้นี่
จะไปขายบ่บัดนี้
ให้คันเอาไปขายก็เอาไปได้นั่นแหล้ว มื้อตะผู้ซื้อเด้มันหายากคือหยังเนาะ
คนมักหลายติผู้เฒ่าผู้แก่ติ
ผู้เฒ่า มักหลายบ่แต่ผู้เฒ่าซ้ำแม่มื้อนี่ก็มักคือกันน่ะ
ถ้าผู้ใดมักกินผักขมๆนี่ สะเดาชิดซ้ายครับผมว่า
มันก็แซ่บกับผักกระเดาเนาะ
แซ่บกว่าผักกะเดาหลายเท่าอยู่ครับ
แล้วมันก็บ่แม่นว่าสิมีให้กินอยู่ ตลอดเด้
ปีละปีละรอบติ
ปีละเทื่อ
เอาผักกะเดากับปีละเทื่อคือกันตั่วมันบ่ได้
ปีละเทื่ออยู่แต่ว่ามันได้กินโดนกว่านี้อยู่อันนี้ <laughs> มันเป็นเทื่อเดียวคราวเดียวก็แก่บัดนี้
จะเอาไปใส่บัดนี้
ไปใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ป้าอันตัวพอลุงให้แล้วให้พอลุงหลายเติบแล้ว ใหญ่พี่ใหญ่น้อง
อืม
ครับ ของหายากอันนี้คือเป็นเหลืองๆหมากหมากเทียนบ่ตรง
ดอกมันบ่
ก็งามเลยนะ ใหญ่พี่น้องเพื่อนผู้นี้ขันตัว ของดีมีหน่อย
หากินยาก
บ่มันเบิดละเตียวมาเนี่ย เบิดกับเปียเบิดแล้วแล้วเบิ่ง
โอ้เหลืออีกหลายอยู่เต็มถุงก่อนเพราะชักว่าเอามื้อรุ่นยังค่อยไปเอาอีกถ้าอยากอีก
เจ้มีอีกอยู่เจ้
เหลืออีกงาหนึ่ง กกพิมานใหญ่
ตรงนี้ถุงละเก้ากับเบิดผู้ซื้อเด้
นั่นเนาะ
อืม
อ๋อสมัยแต่ก่อนบ่ค่อยได้กินหน่วยมันดอก
ไม่ค่อยเห็นนะส่วนมาก
เขาเจ้าไปปลูกเขาเจ้าผู้ลางคนมันก็ว่าเคยกินแต่ยอดกับใบมันบ่เคยกินอั่น
ส่วนมากมัน
หมากมันจักเทื่อ
ขึ้นไปสูงๆมันจังค่อยเป็นหน่วย
อืม
หน่อยมันสิเป็นหน่วยอัน
เครือมันขึ้นสูงปลายมันอยู่สูงสุดพู้นเนาะ
สูงสุด
มันมักขึ้นนำต้นไม้ใหญ่เนาะ
ไปนี่มาขึ้นมันก็เป็นนั่น มันก็เป็นแนวเกี่ยวกกไม้เนาะ ไอ้ซักขึ้นเอาติเราเฮ็ดจั่งใด
ว้าย เราจมคาถาเอาตั่ว <laughs> หายตัวลึบจังหนึ่งอยู่พู้นปลายปลายไม้ <laughs> โอ้เก่งอีหลีพ่อ
ลูกชายนี่บ่มีผู้สูงพอจักคนพี่น้อง
เมื่อไรสิไปขึ้นได้สูงปานนั้นน่ะ
คนเคยเฮ็ดก่อสร้างเนาะแต่กี้จั่งซั้นแล้วซั่วผู้สิได้เป็น เรือนเป็นซานซั่วสิได้อยู่ส่ำนี้ซั่วลูกซั่วเต้าสิมีอยากมีกิน เฮ็ดก่อสร้างอยู่ไป อันอิหยังล่ะเขาเพิ่นเอิ้น
หายตึก
ไปตึก รอแด้พุ่นดอก
โอ้
ลางร้านเขาตีเพราะมันเป็น
ขึ้นบักพร้าวก็
เสี่ยงชีวิตคือหยังตัว
ที่หนึ่งแล้ว คนเอิ้นไปขึ้นบักพร้าวประจำบ่แม่นบ่
ขึ้นบักพร้าวที่หนึ่งเลย แต่กี้สั่ง
พ่อใหญ่ศักดิ์ครับ
สั่งพญาไสเรา แต่เงินอยู่ในบ้านว่าแต่บุญยามใดเราเอิ้นไปขึ้นให้ เพิ่นก็ขึ้นขายนั่นล่ะเอาน้ำเพิ่นแต่ละหน่วยสองหน่วยซ้ำนั่นล่ะเราเราก็เสี่ยงชีวิตไปขึ้นในเพิ่น
ขึ้นสูงอีหลีพ่อใหญ่ศักดิ์เก่งอีหลี
เราเราเป็นคนที่ผู้ใดใส่ไปหยังไปเบิด นิสัยเรา
เขาเจ้าใช้ไปขึ้นบักพร้าวนะ
ขึ้นไปไปขึ้นบักพร้าวก็ไปไปเสยนั่นแหละบ่ได้ว่าย่านตกจักเม็ดเอาโลด คุณก็เบิ่งอยู่ปลายดอแด <laughs> บ่ใช่ว่าเอาหลายเด้บัดนี้ไอ้ขึ้นในเพิ่นจั่งซั้นก็ได้
เขาเจ้าบ่ได้จ้างเขาจ้างให้ให้เจ้าให้บักพร้าวกลับมาบ่
ให้บักพร้าวเทื่อละหน่วยสองหน่วยเท่านั้นแหล้ว
เอาติ
แล้วแต่เจ้าของสิเอาแต่ว่าเราเอาส่ำนั้นเราบ่เป็นคนมักโลภเนาะ <laughs> หาคนซื้อก็บ่ได้ทักยากเลย ไปขึ้นไปดอแดเสี่ยงชีวิตให้เขาเจ้า <laughs> จะโดนแล้วล่ะ ซุมื้อนี้มันบ่มีแล้วล่ะบักต้นเขาก็มีอยู่ล่ะว่าเพิ่นนังบ่เอิ้นคือเก่าแล้ว ผู้เพิ่นเคยเอิ้นเพิ่นก็ เฒ่าโบราณเพิ่น
อืมใส่ถุงไปยายพี่ยายน้องครับ ยายพี่น้อง ญาติพี่น้องกิน ก็มันเหลือคุณยายก็สิว่าสิขายนำพู้นล่ะ
อันนี้ก็ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แต่กิน
เบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวสิ
ขายก็บ่คู่กันพุ่นแหล้ว
ถ้ามีคลิปก็อาจสิเฮ็ดสู่เบิ่งอยู่ครับ วิธีกินกินจั่งใดจั่งแซ่บกินกับหยังจั่งสิแซ่บ เดี๋ยวเบิ่งกันสิได้เฮ็ดบ่คลิป
ลาบปลา
ก็คอยรับชมคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้สิลาไปส่ำนี้ล่ะครับเราลองบอกคุณยายพ่อใหญ่ศักดิ์ไปหาเลาะใส่แหวต่อ
ลาบปลา อืม
พ่อใหญ่ศักดิ์ปีนให้ว่าซั่นบ่ได้กินครับสูง
ท่านได้มาอยู่พญาศักดิ์
ว่าซั่นแล้วบ่ได้กิน ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า